มื้อนี้เมียผู้ใหญ่บ้านมาหยังน้อเมียผู้ใหญ่บ้าน กะมื้อนี้มาสวัสดีพี่น้องนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเพื่อนๆ สุผู้สุคนเด้อจ้ะทางฝั่งไทยฝั่งลาว ฝั่งโขงฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาจ้ะ มื้อนี้เมียผู้ใหญ่บ้านกะ มาสวนพี่น้อง มาผู้เดียว ผู้ใหญ่บ้านเราอั่นยากนำตู้ปลาเรา เรายากยากพี่น้อง อันตั้งแต่เราได้ ดอกอัน บักท้อหล่นลงมาใส่หัวพี่น้อง ตั้งแต่เราได้ตู้ปลามาเราทรงสิยากยากพี่น้องอืมอันนี้ก็บ่งามอันนี้ก็บ่ดี อืม ก็เลย เมียผู้ใหญ่บ้านก็เลยมาสวนผู้เดียว มาสวนผู้เดียวก็มา ปิ้งไก่ปิ้งไก่กินพี่น้อง ว่าสิตำบักหุ่งก็ จักสิกินหรือบ่กินมื้อนี้ก็ มีแนวมาอวด พี่น้องมาอวดอีหยังติ ไปสั่งปลาแดกมาเมื่อวานปลาแดกหมดพี่น้องจ๋า เอาปลาแดกมาสู่ซุ้มมาเจ้าเมือง ซื้อปลาแดกมาสามขวด ปลาร้าคุณแม่คุณนายพิมพ์ สามขวดพี่น้องจ๋า ปลาแดกหมดไหอยู่บ่ได้เด้เมียผู้ใหญ่บ้านพี่น้องอืม อันอื่นหมดเพราะว่าอยู่ อันปลาแดกหมดนี่บ้านอยู่บ่ได้พี่น้องอืมอยู่บ่ได้กินบ่ได้แท้ๆ ได้มาสามขวดพี่น้อง ได้มาสามขวดจ้า สามขวดนี่ก็ ขวดละสิบสองเหรียญ สิบสองลิงกิต <coughs> สิบสองลิงกิตก็ คันอยากรู้ราคาเงินลิงกิตกับเงินไทยก็เติมเลขศูนย์ข้างหลังเด้อค่ะ สิบสองก็เติมเลขศูนย์ไปข้างหลังก็เป็นร้อยยี่สิบเนาะพี่น้องอืม เงินลิงกิตทุกๆลิงกิตสิบลิงกิตก็เติมเลขศูนย์ไปก็เป็นร้อยร้อย เพราะว่าเงินเงินของลิงกิตนี่มัน ถ้าเป็นราคาบ้านเฮาก็เติมเลขศูนย์ไปคือสิบสอง สิบสองนี่ก็เติมเลขศูนย์มาพี่น้องอืม นั่นคือราคาถ้าเป็นคิดเป็นเงินบ้านเฮา สิบสองก็ร้อยยี่สิบขวดละร้อยยี่สิบหนึ่งสองซื้อมาสามขวดเมื่อวานพี่น้อง อ่าสามขวดก็ค่าส่งค่าหยังนำก็ อันนี้สามสิบหกเนาะสามร้อยหกสิบสามสิบหกลิง ค่าส่งก็สิบสอง ก็สิบสองสิบสองสี่สิบ สามสิบหกสี่สิบแปดสี่สิบแปด สี่สิบแปดลิงก็เติมเลขศูนย์ไปสี่ร้อยแปดสิบ สามขวดนี่ตีว่าห้าร้อย ห้าสิบลิงพี่น้อง ห้าสิบลิงทอนสองลิงกิตสองลิงกิตก็ยี่สิบบาทห้าห้าร้อยทอนยี่สิบบาท <coughs> จะคิดจะคิดเป็นเงินบ้านเฮาได้พี่น้อง แต่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินก็สิบ่ถึงห้าร้อยหรอกพี่น้อง <coughs> แต่ว่าเว้าให้ฟังว่ามันเป็นราคาเท่านั้น เนี่ย ปลาแดกสามขวดนี้ เกือบห้าร้อยก็คือว่าแหละพี่น้อง คนเพิ่นขายปลาแดกปลาร้าเพิ่นก็พากันรวยเนาะพี่น้องเนาะอืมเฮาก็แบบว่าบ่สะดวกเฮาก็ซื้อกินเอา แต่ว่ามันมีหม้องเฮ็ด เอาปลาแดกเฮ็ดมันก็สิได้อยู่เดะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ดอกเสียเวลาเวลา เพราะว่าเมียผู้ใหญ่บ้านก็กินส่ำนี้ล่ะ อืม ก็เลยมื้อนี้ก็สิมาปิ้งไก่ในสวนมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่า ไปซื้อปลาร้ามาเมื่อวาน บัดนี้ก็ก่อนที่เข้าบ้านก็ฉีดสเปรย์ ฉีดสเปรย์ก่อนนะคะ ล้างถุงถึงอิหยัง เออ แล้วก็ถิ้มไว้หน้าบ้าน <laughs> เครื่องมือ พี่น้องจึงเอาเข้าบ้าน <laughs> อันฆ่าเชื้อย้านพี่น้องจ๋าอืมก็มื้อนี้ก็มารีวิวอันปลาแดกให้เพื่อนๆเบิ่งนี่ล่ะจ้ะได้ปลาแดกมาก็มื้ออื่นหรือมื้อใดสิตำบักหุ่งหรือตำบักถั่วก็บ่ฮู้พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ปิ้งไก่เด้อพี่น้องจ๋าปิ้งไก่เดี๋ยวสิพาซุมเจ้าไปเบิ่งปิ้งไก่ปิ้งไก่ในสวนปิ้งไก่ปิ้งไก่แต่ว่าแดดร้อนคักเด้อพี่น้องจ๋าแดดร้อนหัวเหลี่ยมแมบๆอยู่ผู้เดียว แดดคักพี่น้องแดดแดดปิ้งไก่ใส่แดดปิ้งไก่ใส่แดดหาแนวเฮ็ดอยู่ในสวนพี่น้องอืมหาแนวเฮ็ดอยู่ในสวน มาสวนมาอั่นเบิ่งบักหุ่งบักพริกบักอันนั้นก็มาสวนมาหาปิ้งกอกปิ้งไก่กิน อืมคิดฮอดบรรยากาศอยู่บ้านเราพี่น้องคิดฮอดบรรยากาศอยู่บ้านเราพี่น้องจ๋าบ่ได้เมือบ้านก็มาเฮ็ดกินอยู่สวนนี่ล่ะจ้ะก็มื้อนี้ก็มาผู้เดียวก็พ่อใหญ่บ้านบ่มาก็ดีพี่น้องสิเว้าพื้นเลาก่อน อันเลาได้ตู้ปลามาเลายากยากพี่น้องเลายากนำตู้ปลามาเดี๋ยวเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นบ่ดีจักอย่าง แล้วก็มื้อสิมาคุยนำมื้อนี้หนวกหูเด้พี่น้องบ้านติดถนนสวนติดถนนก็เป็นจั่งซี้ล่ะ อันเว้าพื้นเลาจักคราวก่อนเด้อพี่น้องเว้าพื้นพ่อใหญ่บ้านจักหน่อยก่อนอืมเลาซื้อของนั่นพี่น้องคันบ่ดีเลาเปลี่ยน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 เออลางเทื่อผัวเมียก็ผิดกันเด้พี่น้องจ๋าผิดกันกับเลาอยู่เดะห่าลางเทื่ออันใดก็บ่ดีอันใดก็บ่งามหลายหั้นนะพี่น้องอืมเปลี่ยนอยู่หั้นเปลี่ยนแล้วก็ใช้เงินเด้พี่น้องจ๋าบ่แม่นว่าบ่ใช้เงินเปลี่ยน เออ ตู้ปลาเลานั่นบ่ทันแล้วดอกพี่น้องคันแล้วแล้วเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งเดี๋ยวสิไปรีวิวให้เบิ่งพี่น้องปลาเลาซื้อมาใส่นั่นปลาเขาเอิ้นปลาอิหยังอะโรวาน่าหรืออิหยังนั่นพี่น้อง เออ มันสิมีสีแดง มันสิมีสีแดง สีเงิน สีทอง สีฟ้า สี่สีพี่น้องจ้า ปลาที่เพิ่นซื้อมาเลี้ยงนั่น อืม โตละห้าร้อยลิง ห้าร้อยลิงก็เติมเลขศูนย์ไปข้างหลังนะคะ ก็ ก็คือนั่นราคาปลาของลาว ของเลามักพี่น้อง อันของเลามักอัน ไปเว้าบ่ได้ดอกพี่น้อง ห่าลางเทื่อเลาก็ไปหลอยซื้อเอา เออ คันไปหัวซาเลาเมียผู้ใหญ่บ้านก็สิปวดประสาท ก็ต่างคนต่างจั่งซี้ เลาอยากเฮ็ดหยังก็ให้เลาเฮ็ด อืม เลาอยากเฮ็ดหยังก็ให้เลาเฮ็ด เมียผู้ใหญ่บ้านก็ เมาผักเมาสวนเป็นหมู่พี่น้อง เออ แล้วบาดนี้มีเพื่อนหลายหลายคนก็ถามมาว่า พ่อใหญ่บ้านเลาเป็นคนกินง่ายบ่ อั่น สิเว้าให้ฟังเด้อเรื่องกินพี่น้อง พ่อใหญ่บ้านเลาเป็นคนกิน ว่าง่ายก็คือง่าย ว่ายากก็คือยาก เออ ของที่เขาเลาบ่เคยกินนี่เลาสิบ่กินเลยเดะค่ะ แม่นเจ้าสิเอามาให้เลากิน บังคับให้เลากินปานใดเลาก็บ่กิน เลาสิบ่กินเลย เป็นคนที่สำหรับเมียผู้ใหญ่บ้าน ว่าง่ายก็ว่าง่ายก็ง่าย ว่ายากก็ว่ายาก กุ้งก็บ่กิน กุ้งนี่คือกุ้ง กุ้งที่เขาเลี้ยง หรือว่ากุ้งแม่น้ำ กุ้งที่เขาเลี้ยงน่ะสิบ่กินค่ะ ต้องกิน กินกุ้งจากทะเล ปลาเลาก็กินแต่ปลาทะเล ปลาแม่น้ำเลาก็บ่กิน ปลาทะเลกินก็กินอยู่อย่างสองอย่างนี่แหละพี่น้อง นอกนั้นก็บ่กิน อืม เว้าพื้นเลาเดะมื้อนี้ เลาบ่มาพี่น้อง บัดเนี้ย กุ้งก็กินแต่กุ้งทะเล กุ้งที่เขาเลี้ยงก็ไม่รับประทาน อืม แล้วก็ปลาทะเลก็กินแต่ปลาทะเล ปลาทะเลก็กินอย่างสองอย่าง นอกนั้นก็บ่กิน เลือก เลือกกินพี่น้อง คือสิบ่กินเลย เพิ่น เพิ่นเป็นคนที่ว่า เหม็นคาวอิหยังประมาณนี้พี่น้อง อืม เหม็นอิหยังประมาณนี้ เลาสิเป็นคนจั่งซี้นิสัยเลาน่ะ เออ คันว่าง่ายก็คือง่าย ว่ายากก็คือยาก แล้วพวกเนื้อสงเนื้อสัตว์น่ะอย่าเอาเข้ามาให้ในบ้าน คือว่าบ้านเลานี่ห้ามทำ อ่า เนื้อสัตว์ เนื้อหมู เนื้อ อ่า เนื้อวัว เนื้อควายอิหยังจั่งซี้พี่น้อง เนื้อสัตว์ทุกอย่างห้ามเอาเข้าบ้าน ไม่กิน เพราะเพิ่นเป็นคนฮินดูพี่น้อง เป็นคนฮินดูแล้วเพิ่นเป็นแบบไม่รับประทานเนื้อสัตว์ สัตว์ใหญ่บ่กินหมายถึงว่า แต่ว่าเพิ่นก็กินแบบว่า อ่า เนื้อแพะออสเตรเลียอิหยังจั่งซี้ เพิ่นกินอยู่พี่น้อง เอามาเฮ็ดสะเต๊ะ เอามาเฮ็ดหยังจั่งซี้อยู่ กินอยู่พี่น้อง ไก่ก็กินอยู่เป็นบางครั้งบางคราวเพิ่นน่ะ เพิ่นก็กินอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้กินประจำ คือว่าเนื้อสัตว์นี่เพิ่นสิแบบว่ากินเดือนละสองครั้งหรือสามครั้งประมาณนี้ อันนี้พ่อใหญ่บ้านเด้อจ้ะ เลาเป็นคนที่แบบว่าเนื้อสัตว์เลาบ่ค่อยกิน อืม พี่น้อง แต่ว่าเลาก็กินพวกนมเนยอิหยังของเลาประมาณว่าอาหารอินเดียสไตล์ไปจั่งซั้นน่ะพี่น้อง อืม แล้วก็ผลหมากรากไม้บักหุ่งสุกบักอิหยังสุกในรั้วในสวนเต็มสวนพี่น้อง เมียผู้ใหญ่บ้านปลูก พันธุ์ฮอลโหลกฮอลแลงนั่นแฮ่งหวานแฮ่งแซ่บบักหุ่งเลาก็บ่กินพี่น้องจ๋า เออ ข้อยก็กินบ่หมดห่าลางเทื่อข้อยก็ไปแจก อั่น คนในหมู่บ้าน แจกผู้ถงผู้เฒ่าแหน่ หมู่พวกเพื่อนฝูงแจกเขาเจ้าแหน่ เพราะว่าบักหุ่งมันก็หลายในสวน ก็กินบ่ทันพี่น้อง เพิ่นเป็นคนที่กินอาหารยากพี่น้องจ๋า กินยาก คันของที่เพิ่นบ่เคยกิน โอ้ย อย่าหวังว่าเพิ่นสิกินพี่น้อง หมายถึงว่าเห็นเพื่อนเห็นฝูง อันนี้คือเป็นตาแซ่บแท้ เพิ่นสิเอาช้อนมาซิม แม่นเราว่าแซ่บปานใดเลาก็บ่แซ่บเลาก็บ่กินพี่น้องจ๋าเออ อืม เรื่องกิน สำหรับข้อยเลาเป็นคนที่กินยากพี่น้องเลาเป็นคนที่กินยากอีหลี เนื้อสงเนื้อสัตว์เนื้ออิหยังนี่ก็ช่างคันเลาบ่เคยกินนะกุ้งแม่นงแม่น้ำอิหยังคันเลาบ่กินเลาสิบ่กินเลยพี่น้อง ไม่กินแล้วก็ไม่ซื้อ อืม แต่ว่าคันเมียสิกินก็เรื่องของเมียแต่ว่าเนื้อสัตว์นี่คืออยู่ในบ้านเพิ่นจั่งซี้พี่น้อง มาเฮ็ดกับข้าวเอาเนื้อสัตว์มาเฮ็ดบ่ได้เดะพี่น้องจ๋า คล้ายๆว่า เพิ่นบ่ให้เอาเนื้อสัตว์มาเฮ็ดในบ้านก็ได้อยู่พี่น้องหมายถึงว่าถ้าเป็นไก่เป็นปลาอิหยังจั่งซี้ได้อยู่พี่น้องถ้าเป็นหมูเป็นเนื้อวัวเนื้อควายอิหยังจั่งซี้คือว่าเอาห้ามเข้าในบ้านเพิ่นบ่ได้พี่น้อง อืม นี่เพิ่นคือว่า ศาสนาฮินดู แต่ว่าก็อาจจะเป็นบางครอบครัวเด้อพี่น้อง อาจจะเป็นบางครอบครัวบางครัวบางครอบครัว อินเดียก็กินหมู กินหมูกินเนื้ออิหยังก็กินคือกันเด้พี่น้อง แต่ว่าครอบครัว อันบ้านพ่อใหญ่บ้านบ้านแม่ย่าข้อยนี่เพิ่นบ่กินพี่น้องจ๋าข้อยก็เลยบ่ได้กินนำเพิ่น อืม บัดห่าเมือบ้านอันเมือเมืองถอกเมืองไทยพู้นข้อยก็ไปกินอยู่ดอกข้อยก็ไปลอยกินอยู่บัดห่าลางเทื่อน่ะเนื้อหมูเนื้องัวซี้นหลงซี้นหลอดอิหยังข้อยก็ไปลอยกินอยู่ อืม แต่ว่าอยู่นี่กินบ่ได้พี่น้อง เออ กินบ่ได้ เนื้อสัตว์เพิ่นสิถือเป็นเป็นเป็น ประเพณีที่ถือที่สุดห้ามกินสัตว์ใหญ่เพราะว่าเพิ่นถือว่างัวงัวเป็น สัตว์ที่ประเสริฐเลี้ยงลูกด้วยนมอิหยังจั่งซี้นะพี่น้องเพิ่นหลายประเพณีเพิ่นเพิ่นเว้าอิหยังมาลางเทื่อข้อยก็ลืม อืมข้อยก็บ่ได้เล่าให้ซุมหมู่เจ้าฟังดอก เพิ่นว่าห้ามกินเนื้องัวเด็ดขาดมันบาปเพิ่นเว้าว่าจั่งซี้พี่น้อง อืมข้อยก็เลยบ่ได้กิน ข้อยบ่ได้กินจักเทื่อตั้งแต่ข้อยมาอยู่นำเพิ่นแต่งงานมาอยู่นำเพิ่นนี่สิบกว่าปีแล้ว ข้อยบ่ได้กินจักเทื่อเนื้องัวเนื้อหมงเนื้อหมูข้อยบ่ได้กินจักเทื่อลางเทื่อข้อยไปลอยกินทางนอกเอาเนื้อหมูนั่นไปกินหมูกระทงกระทะอืมอยู่ร้านอาหงอาหารลางเทื่อลอยไปกินนำหมู่เอา อืมเนื้อหมูน่ะแต่ว่าเนื้องัวบ่ได้กินพี่น้องเออ แต่ว่า เมือบ้านอั่นลางเทื่อก็ได้ไปกินอยู่ลอยกิน อั่นยามเลาไปนำก็ไปลอยกินเอาเนื้ออั่น อิหยังจั่งซี้กินอยู่พี่น้องอืม แต่ว่าอยู่นี่บ่ได้กินจักเทื่อพี่น้องจ๋า มีเงินก็บ่ได้กิน อืม เอาเข้ามาบ้านเพิ่นบ่ได้เฮ็ดกินบ่ได้จ้าประเพณีเพิ่น ถือ เพิ่นห้ามให้กิน เออ อันนี้คือว่ามาเว้าให้พี่น้องฟังว่าเลาเป็นคนที่กินยาก อันใดก็ช่างที่เลาว่าเลาสิเป็นคนกินอาหารคล้ายๆสไตล์ฝรั่งจั่งซี้ Western food จั่งซี้พี่น้อง อ่า สิเป็นพวกนมเนยอิหยังจั่งซี้แบบว่ากินแล้วสไตล์ของลาวน่ะ อืม คิดเบิ่งมื้อนั้นเลาเฮ็ดอาหารเลามาเฮ็ดข้าวผัดเลาก็ใส่บาร์บีคิวซอสใส่อิหยังของเลาของเลาไปจั่งซั้น กุ้งเลาก็กินกุ้งทะเลพี่น้อง เออ สำหรับเมียผู้ใหญ่บ้านเลาเป็นคนที่เป็นคนที่กินอิหยังยาก ผลหมากรากไม้จั่งซี้เลาก็บ่กินพี่น้อง บักหุ่งนี่ก็บอกเลาว่ากินแหน่มันจั่งสิขี้ง่าย เออ เธอกินไปโลดเลาพั้นย้อนข้อยมาจั่งซี้พี่น้อง ของดีดีของอั่นเนี่ยสดสดจากต้นนี่พี่น้อง เออ กล้วยน้ำวงน้ำว้าจั่งซี้เลาก็บ่กินพี่น้องจ๋าผัวข้อยนั่นพ่อใหญ่บ้านน่ะเลาเป็นคนกินยาก มื้อนี้ข้อยสิ complain เลาเด้อพี่น้อง เออ complain แล้วบาดนี้ อ่า ผลหมากรากไม้คือกัน บอกให้เลากิน บ่กินพี่น้อง ของเลาบ่เคยกินเลาสิบ่กินเด็ดขาด อืม เออมื้อนี้ก็สิมีส่ำนี้ล่ะพี่น้องมาหลอยเว้าเว้าพื้นลาว อั่นปิ้งไก่ปิ้งไก่ไว้เดี๋ยวสิไปหาปิ้งไก่กินปิ้งไก่แต่ว่าได้ปลาแดกมาแล้วมื้ออื่นจึงสิมาจวดตำบักหุ่งพี่น้องเนี่ยสามขวดพู้นน่ะพี่น้องจ๋าเออ แต่กี้เว้าเว้าก็เว้าให้ฟังแต่กี้เลาห้ามบ่ให้ข้อยกินปลาแดกพี่น้องเลาว่ามันเหม็น ฮอดสิผิดกันฮอดสิเลิกกันพี่น้องเลาห้ามข้อยกินปลาแดกนั่น ข้อยว่าคันให้ข้อยเลิกกินปลาแดกข้อยสิเลิกกันกับเจ้าข้อยสิปะกันกับเจ้า เออ โอ๊ยเว้าเรื่องกินเนี่ยพี่น้องสิเว้าคอมเพลนอั่นพ่อใหญ่บ้านข้อย จนเลายอมยอมคันซั้นซุมื้อคันข้อยบ่ได้กินปลาแดกข้อยก็อยู่บ่ได้พี่น้อง เออ บ่ได้พี่น้องเดี๋ยวสิเล่าให้ฟังมีเรื่องคลิปหน้าสิเล่าให้ฟังว่า เป็นหยังเลาจึงบ่ให้ข้อยกินปลาแดก คลิปนี้มันสิยาวพี่น้องเอาคลิปนี้ไว้นี่ซะก่อนเมียพ่อใหญ่บ้านสิไป ปิ้งไก่ อันนี้มาหลอยเว้าพื้นลาวพี่น้อง อันคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณอันเพื่อนๆซุผู้ซุคนเด้อจ้ะที่ว่าอั่นเข้ามารับฟังเป็นกำลังแรงใจให้เมียพ่อใหญ่บ้านจ้ะอืม เดี๋ยวหาจั่งใดคลิปหน้าสิเว้าพื้นเลาต่อพี่น้อง เลาบ่อยู่สิเว้าพื้นเลาแล้วเออ คลิปนี้ก็สวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีจ้ะอืม